ฉัดนี้เราเล็งเลยครับที่สวยๆเนี่ยหนึ่ง สองสามฝั่งนี้ไม่มี อ่ามีอันนี้ อันเนี้ยขนานแล้วก็เล็กเนี่ยผมก็จะเอาเล็กๆนี่ออกเลย เล็มมาเล็กๆออกก่อนก็ได้ครับอันนี้อันนี้คือ นี่ก็ขนานแล้วก็เล็ก นี่เห็นไหมมันดูออกเลยพี่พี่สาธิตดูออกไหม
ครับ
เขาไปรุ่นนี้หมดแล้ว
ครับ
เขาไปรุ่นนี้หมดแล้วนี่ยังก้านไม่ขีดอยู่เลย
ครับ
อย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องเสียดายไม่ไม่ต้องคิดเยอะคือเล็มเล็กๆออกก่อนได้เลย แล้วสมมุติตรงเนี้ยถ้ามันเป็นหัวแตกหัวแตกคือมันไปหลายทาง
อย่างเงี้ย
หัวแตกไปหลายทางพี่ต้องเล็มตรงนี้ออกให้มันไปทางเดียว
อืม
เนี่ย เนี่ยให้มันเหมือนว่าให้มันไปทางเดียว
นี่
เนี่ยอย่างเงี้ยพอมันไปทางเดียวมันจะยืดอย่างนี้เลยอันนี้ไม่ไม่ได้มีแข่งเหมือนตรงนู้นใช่ไหมครับเนี่ยมันจะมาอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยใช้ได้ นะครับเพราะนั้นเวลาตัด กิ่งต่ำกิ่งเล็ก กิ่งขนานกิ่งผิดรูปกิ่งผิดรูปต้นนี้ยังไม่ค่อยมีแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นนู้น ต้นนู้นจะกิ่งผิดรูปก็คือจิ้มต่ำลง จิ้มจิ้มลงล่างเลยเพราะอะไรเพราะมันเบียด พอมันเบียดกันมันจะจิ้มลงล่าง แต่เวลาเราแต่งเนี่ยเราพยายามไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบน เราจะได้ดูแนวออกว่ามันมันซ้อนกันไหมหรือไม่ซ้อนกัน นะครับอย่างเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ก็เหมือนเหมือนกันอันนี้ก็หัวแตกเห็นไหมพี่พี่สาธิตดู
ครับ
เห็นไหม
อีกแล้วฮะ
เห็นไหมหัวแตกคือไปทางนี้ไปทางนี้พี่ก็เอาอันนี้ออกนิดนึง เดี๋ยวพอหนักปลายมันก็จะโน้มอันนี้อ่านี่นะนี่ได้แล้วหนึ่งแล้วนะอันนี้หัวแตกเราออกแล้ว อันนี้มาอันนี้แตกนิดนึง อ่าทางนี้ได้โหสวยเลยนะต้นเนี้ย เนี่ยข้างในก็เล็มออกหน่อยข้างในตรงเนี้ย เห็นไหมอันนี้ขนาน แล้วใกล้กันมากใกล้กันมากก็ออกอันหนึ่ง
ก็เลือกอันที่เล็กออกใช่ไหม
ใช่ครับ ขนาดเนี่ยเราดูก่อนอันไหนใหญ่สุดตรงสุดอย่างเนี้ยใหญ่สุดตรงสุดแต่เนี้ยเราต้องเล็มนิดนึง เพื่อให้มันหนักปลายมันก็จะมาลงตรงนี้ อันเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะมาลงตรงนี้ แต่ว่าอันนี้แต่งให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็เดี๋ยวเอาหิ้วหิ้วใส่ป๊อกกี้เล็กๆมาฉีดฉีดฉีดพ่นตรงนี้เลย พ่นไว้มันก็จะเคลือบไม่ให้เชื้อราเข้า นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องการแต่งกิ่งจึงลดต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องการดูแลไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวตัวฮิ้วสองนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในตะกร้าซ้ายมือด้านล่างนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นไคโตซานกลุ่มชนิดพิเศษใช้สำหรับในการป้องกันแล้วก็จัดการเชื้อราได้ดีมากๆหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเราก็ฉีดพ่นนะครับบริเวณแผลได้เลยนะครับรวมถึงสามารถใช้ฉีดตั้งรอบในการป้องกันเชื้อราทั้งต้นกิ่งก้านรากใบได้เลยถือว่าเป็นตัวที่สวนเรามาใช้กันมาโดยตลอดนะครับจุดเด่นของเขาคือจัดการเฉพาะเชื้อร้ายไม่ทำลายเชื้อดีที่เป็นประโยชน์อย่างพวกไตรโคเดอร์มาหรือจุลินทรีย์ช่วยย่อยต่างๆที่เป็นประโยชน์ในและถ้าหากเพื่อนๆต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการแต่งกิ่งทุเรียนสามารถกดติดตามในช่องเกษตรตองแปดไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทยอยอัปโหลดตอนที่สองตอนที่สามไว้ให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วก็ขอบคุณทุกใจที่กดส่งมาเป็นกำลังใจให้เราด้วย